การดัดแปลงไส้ใน ปั๊มนะครับ อยู่ในจุดนี้ เฉพาะปั๊ม จุ่มบัสเลสนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เขาจะรับ กระแสสูง ส่วนมากแล้วปั๊มจะเกิดความร้อน ทำให้ อาร์คเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ จะย้อนเข้าไปในตัวเครื่องและ ตัวทุ่นมอเตอร์นะครับ อยู่ภายใน ตัวปั๊มจะให้ปั๊มเสียง่าย งานเราเลย เอ่อเวลาจะส่งให้ลูกค้าทุกเจ้านะครับเราจะดัดแปลงส่วนนี้ให้ ส่วนปั๊มจุ่มเราก็มีหลายขนาดนะครับอันนี้ใช้กับแผ่นโซลาร์เซลล์ สามร้อยสามสิบวัตต์ถึงสามร้อยหกสิบวัตต์นะครับ จำนวนสองแผ่นต่ออนุกรม ที่เราทดลองทดสอบให้ลูกค้าก็ประมาณนี้ ชนิดที่เราทำอยู่นี้เป็นปั๊มสามนิ้วนะครับ ข้อรองนี้เราลองที่ สองนิ้วครึ่งท่อสองนิ้วครึ่งนะใหญ่มาก ใหญ่มากครับ จะประมาณนี้ ใช้สองแผ่นโซล่าสองแผ่น เป็นปั๊มพลังงานทดแทนถือว่าดีมากส่วนปั๊มนี้ก็ชนิดเดียวกันแต่ไฟคนละอย่างกันครับน้ำหนักประมาณสี่สิบกว่าโลนะครับ น้ำหนักหนักมากตอนนี้ปั๊มนี้เน้นความทนทานเป็นปั๊มที่ส่งงาน งานใหญ่ๆงานหลวงได้ครับไฟสามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับ เขาใช้กันไอ้ยี่ห้อ ของ ปั๊มของ Leo นะครับ ยี่ห้อ Leo เป็นสามเฟส สองร้อยสามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับเขารับไฟได้ ส่วนปั๊มรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นประหยัด ที่เราทำส่งให้ลูกค้าแล้วก็ดัดแปลงให้ลูกค้าก็ขอบคุณมากทุกท่านที่ สั่งงานเราเข้ามานะครับสำหรับพลังงานด้านพลังงานทดแทน ที่เราทำดัดแปลงอยู่ทุกวันก็ เป็นพลังงานล้วนๆนะครับนี่ก็พลังงานเหมือนกันครับ คือเราจะเอาไส้ในมา เอาไส้ในมาให้ลูกค้านะครับ ประมาณนี้ ตัดแบ่งออกมา ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ใครจะไปดัดแปลงใช้ลองดูก็ได้นะครับ ปั๊มที่เรามีอยู่แล้วก็ลองไขมาดัดแปลงดู ความทนทานเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ใช้ได้เป็นปีสองปีสบายถ้าเราไม่ดัดแปลงก็ไม่นานพังครับ ไม่นานพัง โอเคนะขอบคุณ สำหรับลูกค้าที่ สั่งมาทาง ไลน์ทาง Facebook และ YouTube นะครับ ทางโลกโซเชียลทั้งหลายก็ขอบคุณมากที่ติดตามผลงานทีมงานช่างของเรานะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ